เนี่ยเพื่อนดู ของเขาเยอะนะทุกอย่าง20กระติกน้ำก็20เนี่ย นี่
อันนี้ก็ถูกกล่องใส่รีโมท
ที่รองนั่งเด็กอื้อแล้วก็มีนะ
ผู้หญิง 40 60 นะนี่กล่องใส่รีโมท
กล่องข้าว กระเป๋า ถ้วยชามอุปกรณ์เครื่องครัวเพื่อนๆมีหลากหลายนะอุปกรณ์เครื่องครัว ตะแกรงย่างของจานชาม เต้าบุ้งแก้ว แก้วมี อุปกรณ์เนี่ย มีหมดเพื่อน ของเยอะเพื่อน นี่นะ ของเยอะของเยอะของเล่นก็มี gift shop ของเล่นมีหมด นี่เป็นของเล่นเพื่อน เทปกาวขุยมีด ของเล่นเด็ก สมุดหนังสือ เนี่ยพี่เวสป้าเพื่อน ครับขอบคุณครับ
เนี่ยถ้วยชาม20 บาท เมลามีนอย่างหนาอย่างดีนะอย่างหนาอย่างหนา
นี่เพื่อน
จานนะครับ
ร้านเวสป้าอาสยามเพื่อน
จานนี่ก็อย่างหนา
ขายทุกอย่าง 20
จับดูได้
ที่โกดังพี่ญาคนรุมนะ
20 บาทเนี่ยสแตนเลสพวกสแตนเลสต่างๆชั้นมียันชั้นวาง20
จะมืดๆหน่อยนะ ตรงนี้มันดำหลังคาเตี้ยไง
บาท กล่องใส่อาหารกล่องใส่อเนกประสงค์
โกดังพี่ญาคนรุมครับ
เนี่ยกระติกน้ำนี่20 บาท กล่องเปิง มีขวดนม มีอันนี้ อุปกรณ์เครื่องใช้ในบ้านเบ็ดเตล็ดนะครับ พรม20 บาทรองเท้าแตะ20 บาทมาเลือกไซส์ได้มีทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่นะครับมีหลายสีให้เลือก
สวัสดี 130 ท่านนะครับ
20 บาท
กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะ
ไม้แขวนเสื้อ อย่างหนานะครับเหล็กลวดอย่างหนา3 9เราขาย20 บาทนะครับ มีทุกสี
เนี่ยเป็นบรรยากาศ
เช็ดเท้ากล่องอเนกประสงค์เนี่ยพวกนี้เนี่ย
จะแน่นนิดนึงนะเพราะเป็น คือเป็นช่องไม่กว้างมาก
20บาท
ร้านดีจัง20 บาทเพื่อน
นี่ ไม้แขวนเสื้อ20 บาททั้งหมดเลยนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นนี่มีตะกร้าใบใหญ่ไหม20 บาท20 บาทนะครับ
เดี๋ยว9 20
ใครอยากได้ตะกร้าไปใส่ผ้าเอ่ยไปใส่ของกระมังเนี่ยกระมัง ก็20 บาท เนี่ย ยาเนี่ยกระมังไว้20 บาท ไปแล้วทิ้งเลย เดี๋ยวแตกก็ขายหน้า ไม่แตกเป็นอย่างเหนียวอย่างดีโอเคตะกร้าก็20 บาท
บอก
เหนียวแน่นอน
เนี่ย นี่มีน้ำยาล้างรถเนี่ยใครมีรถก็ซื้อไปได้ 20 บาท
โดนเลยดิ แล้วไม่ดูกันเลยนะเพราะมันแตกเมื่อกี้นะแตกกันนะโดนตั้งแต่เมื่อวานแล้วไอโยนเลย
ถ้าเป็นซองก็ได้
ไฟมันคาดครับเมื่อกี้เนี่ย
นี่เป็นร้านชิ้นเป็นเอก
ได้